เฮ้ยคุณใจเย็น
โอ้เพิ่งเคยเห็นคนวางไอ้นี่ไว้
เกมเร็ว เกมเร็ว
แมวสองใบสาม
เคยครับ
เอ๊ะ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 
โอ้
เลยไม่ต้องทันพูดอะไรเลย
กูจะรอดยังไงวะ
กูโคนรีเวิร์สกลับไป
เอาเอา
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
มาสยาม
บอกให้รู้เลย
ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ช่องนายมิน เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ไก่ย่างห้าดาวก่อนนะครับ ว่าไงครับ
Five minutes later.
โอเคครับ วันนี้เราจะเล่นเกมแมวระเบิดกัน อันนี้เราเคยจริงๆ เราเคยเล่นกันมาแล้วช่วงเทปแรกๆ ช่วงแบบยังไม่มีตรงศัตรูเลยเราเล่น based on จากข้างหน้าครับ Zombie Kittens ที่เป็นสีเขียว แต่นี่เป็นเวอร์ชั่นที่ปกติเราออฟฟิศเราเล่นกันแบบนี้แบบกองเบลเลอร์เบอร์เทอร์เล่นกันแบบเต็มข้อ วันนี้จะมาเล่นให้ดู ใครอยากจะรู้นี่ย้อนกลับไปดูเทปนั้นได้ based on จากซอมบี้ส่วนรายละเอียดอื่นๆเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเล่นไงเข้าใจไม่ยากง่ายๆสนุกสนานได้ทุกคน
ก็อย่าไปโดนระเบิดก็แค่นั้น
ใช่หนีระเบิดกันทุกคนพร้อมแล้วไป
เอาเอาแบบเอาแบบพร้อมๆกันทักทีดิไปแล้วหันซ้ายพร้อมกัน
อ่าได้ได้หนึ่งสองสามพวกรอตกมุกพวกรอตกมุก
ไม่มีส่งเหรอ
ดักพวกรอตกมุกรับมือน้องใหม่ไอ้น้องใหม่เป็นคนเริ่มครับ วนทางซ้ายนะ
เริ่มก่อนเลย
เริ่มเลยครับตรงนี้ฟาร์มนะ
ดูกี่ใบ
ตัด
จัวใบจัวใบเดียว
พี่ไผ่
เฮ้ยเราคือเราเราสามารถมี defuse ได้ห้าใบเลยเหรอ
เฮ้ย
เกินไป
ผมไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้น
เฮ้ย ผมเจออันนี้ครับ
เอา
ผมต้องใส่ไปใน
อันนี้มันจะเป็นระเบิดพิเศษ อันนี้คือโดนแล้วยังจะยังไม่ตายแต่ว่าต้องหงาย และใส่กลับเข้าไปในกอง ถ้าใครถ้าใครจั่วตอนหงายคือ defuse ก็ช่วยไม่ได้
ฮ่าฮ่าผมนับกันครับ
เฮ้ยคุณคุณจะวางเลยเหรอ
เอาวางเลยนี่ค่ะ
แป้งใส่เลย
คุณไม่คิดจะแบบเล่นกันหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณใจเย็น
โอ้เพิ่งเคยเห็นคนวางไอ้นี่ไว้
เกมเร็ว เกมเร็ว
ผมว่าวนมาหาตัวเอง
จริงเหรอ
โอ้ยไม่ถึง
ถึงกูอ่ะถึงกูอ่ะผมขอสับก่อนเลยคุณคุณมาวางอย่างนี้ไม่ได้ ผมล็อกสับ
คุณโปโลคุณเปิดศึกเหรอโปโลคุณเปิดศึกเหรอ
โปโลคุณเปิดศึกเหรอ
โอ้โหไม่ใช่อะไรนะ ให้กูสับ
มามามา
ตัดตัดเอาก็ได้
สับให้ผมหน่อยครับ
มากูช่วยอ่ะมึงถือดิเอามา
โอเค
ไม่ได้กูลำบากนะ
ลองจั่ว
ตูม ใจเย็นไทย
ตูม
รอดอยู่
สับระเบิดขึ้นมา
อะไรวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เต้า
คุณจะใช้ไหมแล้วแต่นะใช้
เต้า
คุณจะใช้ไหมแล้วแต่นะใช้
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเขาดูคล่องนะดู
ไอ้ผมโดนผมผมก็คือ
pro player ป่ะเนี่ย
เอา
เอาคุณก็โดนเหรอ
ให้ไปเกิด
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาทีละคนทีละคน
ใจเย็นเอาทีละคนเอาทีละคนใจเย็นไม่ต้องรีบตายเออคือคุณคุณจั่วใช่ไหม
อ๋อโอเค ใช่
ใช่
เอาคุณวางกลับเข้าไปก่อนไม่เป็นไรวางกลับไปอ่ะพอทิ้ง
โจทย์ตอน อ๋อเหรอ
defuse ปุ๊บเอาเนี้ยใส่กลับเข้าไปตรงไหนก็ได้ จะสับก็ได้จะวางตรงไหนก็ได้
อืม
โอ้โหเด็ก
ผมก็ต้องต้องทำไงวะเนี่ยอันนี้คืออะไรนะพี่ปั๊ม
โจมตีเลือกคนได้แล้วคนนั้นต้องจั่วสองสองใบ
อาหลา อาหลา
ใช่จ้า
ให้คุณมาไทยครับ
ท่านเอา skip ไปก่อนหนึ่งเหรียญ reverse ไปหนึ่ง
reverse กลับไปคุณครับคุณไผ่
ผมว่าเป็น super skip ไป
อ่าได้ไปที่ปลอ
อ่า
งานปลอก็ไป super skip
attack คือกูต้องจั่วหรือกูก็
ใช่
skip ได้เหมือนกันผม shuffle แล้วกันครับ
เออจบจบไปวะ โอ้ วุ่นวายอยู่ไอ้สองลูกเนี้ยไก่วาง
เออ
คุณจะต้องจั่วสองใบนะ
ตุ้มสยอง
เอ้ยของดี
เออไม่มีดูด้วยนะ ตั้ม จะสะบดอยู่แล้วกู
พี่พี่ป๋อมยอมตายดิ
เสียเสียเสีย
ไม่ไม่ไม่พี่ใช้
ต่อไป อันนี้วนบท
อ้าว
เฮ้ยอันนี้คือระเบิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ตบน้ำหน้าครับ คุณมีสีเขียวอีกไหม
มีผมยังไม่ได้ใช้ครับ ผมใช้เลยครับ
อ่าคุณก็เอา
แล้วก็ใส่ไว้ในนี้
อ่าใช่
ต้องสับใช่ไหมคะ
แล้วแต่คุณอ่ะ
แล้วแต่จะ
ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้สีน้ำเงิน
แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วผมตั้งใจสับครับอันเนี้ยปวดคือไส้เยอะมาก
เออ
ขออนุญาตดูข้างหน้าหน่อย
เออว่ะเฮ้ยลืมไปเลยว่ะการ
อันนี้ห้ามแชร์
เด็กคิดไม่เป็นไร
ห้ามแชร์เพื่อน สับไม่กี่ไม่กี่ใบ
ผมใช้ Dig Deeper ครับ
ครับ
ผมดูใบบนก่อน อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ชิบหาย
อ๋อ
แล้วกูก้มหน้าเล่นด้วย
ระเบิด
สับ
บอกแล้วระเบิด
สับเลย
สับไม่ได้พี่ไม่มีสับ
หนูไม่มีอะไรเล่นเหรอ
การันตีตาย
ไม่หน่องต้องสุ่มดูไงเพื่อให้ข้ามไง
เล่นไปก่อน
ดิปเปอร์เว้ยไม่เอาใบนี้
ชิปเป่งแล้ว งานงอกกูแล้ว
ขอต้อนรับคุณโทนี่หนีไม่รอด
ของแท้
ตัง
เราตายนะ
ขึ้นมาเราจะชุบชีวิตเธอเองอาบิเกล
เฮ้ยขอบคุณมากลุง
อาบิเกลอาบิเกลอยู่เหรอ
ตาย
ผมมาครับ
ใช่ใช่เพราะมันย้อนมา
แมวสองใบสาม
ขออะไรครับ เอ่ยครับ
เอ๊ะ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 
โอ้
เลยไม่ต้องทันพูดอะไรเลย
ไม่ให้ผมมีซีนตัดหน่อยเหรอเซ็งว่ะ
รอจนรอจนวางหมดเลย
ไอ้
ตาย
ตายไหมพี่
ต่างโลก
ไม่ตายพี่โอ๊ตยังมี
พี่โอ๊ตยังมีเออดิฟอยู่
ปืนขึ้นมา
ปืนมา
เกิดใหม่
มาร์คไผ่อ่ะพี่เอาไอ้ใบนี้
เฮ้ยฝั่งมันถูกต้องอันนั้นแหละ
หงายเลย
ไม่มีขอว่ะ
ตุ้มนะ ตุ้มนะ
ไม่ตุ้ม
ไปอีกแล้ว
ตายซ้ำตายซ้อน
โอ้ยแล้วคนก็ใจดีฟิวก็หมดแล้วใครจะปลุกกูละทีเนี้ย
ผมให้พี่โอ๊ตความน่าเล่นครับ
คุณทำเขาไว้เยอะ
ต้องสับด้วย
ไม่ได้ก่อนเพราะเดี๋ยวไม่ได้ใช้
น่ารักน่ารักเลยน่ารักเลย
เป็นไงบ้างครับคุณพี่
เอ้ยมันมีคนไม่รอดอ่ะ
เมื่อกี้ดูกี่ใบ
สายตาเขาหมายถึงมึงนะ
มีขอไพ่ไหมล่ะ
ไม่มีครับ
ขอกูนี่
เดี๋ยวก่อนนะ
ในกล่องสับ
อ่ะ เอาการ์ดคนเป็นให้คนตายครับ
ถ้างั้นผมใช้ด้วยผมไม่โดนคนเดียวหรอก
อ่ะ
โดนไป
อะไรวะ
คนอื่นโดนสองใบ
เราโดนอีก
โอ้โห
โดนคนละสองใบ
โอ้โหทีนี้พี่ปั๊มก็ไปบอกกรรมเลยนี่
ใช่
เออพี่ปักให้
สองใบเร็ว
เฮ้ยมันเตรียมขอชาวบ้านจะจ้องแล้ว
ขอไพ่ครับ
ขอใครครับ คุณต้องแจ้งครับ
ขอพี่ไทยได้รีวิวพอดี
ไอ้ไผ่มันก็มีสองใบแล้วดิ
เอาละ
ใช่แม่งปั๊มให้
เอาอะไรอีแรงลง
หมายมาเป้าเลย
เอ้ยถึงกันลวก โอ้โหมัน
ยังยังไม่สาแก่ใจ
กูจะรอดยังไงวะ
ระเบิดปึ๊บ
หยิบจากกองมาดูว่ามันมีระเบิดกี่ใบแล้วเอาระเบิดทั้งหมดมาวางข้างบน
โหดไปเปล่าปลอต่อจากไผ่นะเว้ย ปลอต่อจากไผ่นะเว้ยปลอไม่เคยทำร้ายไผ่นะ
เอาละ
หนีกันจ้าละวันไอ้เหี้ยอวดความไปเลย
ผมเอา defuse มาครับ
เอ้ย
เอามา
ผมผม
ไม่ต้องพูด
ผมเป็นคุณนะโอเค
ปอเราก็จั่วไปแล้วก็ใช้ defuse แค่นั้นแหละ
ปรับให้ ผมเป็นคนดี ไอ้ไผ่มันต้องเป็นคนตายก่อน ตายก่อนคนอื่น ใบเดียว
ผมเอาเลยได้ใช่ไหม
ได้นะได้ ถูกต้อง
เออได้อยู่เพราะมัน
มัน mark ไว้
ไม่ไม่เออใช่ใช่ได้
โอ้ยพี่
มึงยังต้องจั่วนะ
เอาระเบิดสีน้ำเงิน
โอ้ยเด็ก
โอ้ยก็มันแบบ
เฮ้ยใส่
ผมรู้ว่าไม่มี
ไม่ได้แดกผมหรอก
เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย
เอ้าเพิ่งฟื้นไม่ใช่เหรอ
เอาเอาเอาช้าง
เพิ่งฟื้นไม่ใช่เหรอ
ขอไผ่ใบหนึ่ง
ลบ
เอามาอีกใบ
สุ่มแล้ว
อันนี้หยิบ อันนี้หยิบ
นบได้นะนบได้นะ
ผมเอาหนึ่งใบ คุณหยิบ
ยัง
คุณไม่ให้ผม
อ๋อ
หมดเลยแล้ว
โคนเอาจากไอ้ไผ่
โอเค
เฮ้ย
เอา
โอ้
เฮ้ยแต่มันก็
แล้วผมก็สับ
เขาแค่
เย้
ไผ่ก็เหลือ ไม่เหลือ
หมด
อ่ะ
ต้องรอฟาร์มเหรอ
ตาผมก็
แรงมากนะมีเผาการ์ด
ตั้ม
เฮ้ย
ตั้ม
เล่นตั้งนานไม่หนีระเบิด
ก็ต้อง refill
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้แล้วสับใหม่ด้วย
ตาย
ให้กูสับหรือกูสับ
คุณหนุ่มว่าไป
ดูเขียน
ไม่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 
สะดุ้งเลย
รู้หลงเลย มีแง่งแง่งก้านก้านมันออกมา
ดูแล้วว่าไอ้ไผ่ไม่น่ารอด
ดูแล้วว่ากูไม่น่ารอด
ไม่
ก็ตาย
ผมต้องเอาคนนั้นออกไปดิครับผมจะให้เป็นอยู่ทำไมแล้ว
แต่เบื้อง
ตาคุณครับ
ไม่เป็นไรครับตายผมก็รอแค่นั่นแหละ
ถ้าถ้ามันฟื้นขึ้นมาก็ยังไม่มีพิษมีภัยไง
โอเค
ผมได้ตั้งแต่
ใช้เลย
แต่ผมยังไม่ได้ใช้
After the Future ห้าใบ
ผมดูด้วยได้ไหม
ให้คนละตั้งอยู่ได้เหรอ
ถึงนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมกลับได้
ผมมีบุญคุณกับคุณนะ
เออผมก็มีนะ
ผมเป็นคนชุบชีวิตคุณขึ้นมานะครับ
โอ้โห
ผมได้คนคนมีบุญคุณอยู่ติดกันหมดเลยว่ะ
เอาว่ามึงเอาว่ามึงเอาว่ามึง
แต่กองเนี้ยครับ
หายหมด
ผมช่วยไม่ได้ทุกคนนะครับ
แสดงว่าก็มีหลายเม็ดอยู่
กูแหละ
อันนี้นะอันนี้นะ หงายอันเนี้ยทำได้แค่วาง
สุดท้าย
สุดท้ายใบบนสุดที่พี่จะต้องจั่วเนี่ยพี่จั่ว
ที่เหลือ
สามใบเนี้ย
เต็มเบื้องดูทรง
พี่จะสับอ่ะผมผมช่วยพวกคุณนะครับ คุณช่วยเหลือผมคุณช่วยเหลือผมคุณชุบชีวิตผมผู้มีบุญคุณกับผมสามคนนั้นรอดแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับผม
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
รอดแค่หนึ่งคนครับผมทำได้เท่านั้นจริงๆผู้มีบุญคุณผมเยอะเหลือเกิน
ปึ๊บรอดซะกูว่า
ไผ่ขึ้นมา
เรียกมาตายอ่ะ
ครบคนตอนนี้ร้อยไผ่ฟื้นแล้วเท่ากับว่ามีระเบิดหกใบอยู่ในกอง
โอ้โห
รวมใบหงาย
ขอดูหน่อยสิมันเป็นยังไงนะ
อาราอาราอารา
อย่างนี้คืออย่างนี้การันตีตาย
เอาละกูไม่รอดแน่นอนเลย
ดิกดิปเปอร์ครับ
ไม่รอดทั้งสองใบ
แสดงว่าใบสองรอดไงเพราะมันดูแล้ว
อ๋อ
ไอ้ห่าแม่งหยิบได้ของดีมันหยิบได้ของดีไอ้ไผ่ใบแรกไปไปตู้เว้ย
เอาไปไปนั่นเลยไปไปไปเลย
ไปตู้เว้ย
ใครใครชุบชีวิตมึงขึ้นมา
พี่รถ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 
ตัดไม่ได้ใจพวกเนี้ย
ไม่ใช่เหรอ
รถแบบไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์นะผม
เหมือนมึงแบบลุกลุกออกมาจากหลุมเงี้ยแล้วมึงก็โดนพั่วฟาด
ปุ๊บอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
จั่วใช่ไหมครับ
เออเราเราส่วนที่เป็นยังไงนะ
เป็นยังไงนะ ปั๊ม
ตายเลยครับ
เอาวางไว้ตรงนั้น
เอาว่าเออ
ถ้าผมไม่
reverse
reverse กลับไป
ลาก่อนพี่
เฮ้ยแต่ว่าพี่ไทยมีของดี
กูโคน reverse กลับไป
เฮ้ยสวนสวนดิสวนไป
เอาไพ่คนตายขึ้นมาแต่ว่าไพ่คนตายมีใบเดียว
ก็ยังดี
เอาเอาขึ้นมาแล้วสับได้
เพิ่มโอกาสรอด
เอาไม่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้สับนะ
เดี๋ยวรอดเหรอ
รอดเดี๋ยวมันก็ไม่มันก็มันไม่ได้สับ
ก็มันเอามาจากนู้น
อ่าบันเทิงแล้วพวกเรา
แต่พี่โอ๊ต
มันมาแล้วมาถึงกูกูแล้ว
อีกแล้วนะที่ต้องผ่านตรงนี้ที่เก่
พี่จะนั่งนับเลยเหรอ
เอาไป
โอ้โห
โอ้โห
ลัคกี้มีของดีด้วย
ข้ามไปก่อน ค่อยไปคิดตาหน้าแสดงว่าเขาถืออีกใบหนึงหรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ย Attack on Titan แม่งนกแน่เลย
ผมเอาการ์ดคนเป็นมา อย่างน้อยกูได้จั่วสองใบวะวะ
คนเป็นไม่มีที่ผมเลยครับ
ไม่เป็นไร
ใช้ไป
มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นผมเหรอ
สามใบเหรอ
สามใบสับแล้วดู
อ่ะดูเดี๋ยวพี่สับก่อน
Bomb detonation countdown successfully started.
โอ้
เฮ้ยอันนี้แล้วกูเริ่มแล้วกูแตก
เดี๋ยวไม่ต้องดู เชื่อพี่
ผมรอดเหรอ
ไม่ต้องดู เต็มเบื้อง
ตึ้ม
ดูเต็มเบื้องมาแล้ว
พี่ปั๊ม
อย่าแรง ขอร้อง
คลิป
นบ
อุ้ย
นบ
พร
โอ้ย
นบ
โอ้ย
ว้าวไปดิ
Attack
Attack
Super skip
ถือเต็มมือนะสองใบดูได้สองใบ
เอามาจากผมนั่นเองผมเอง
เฮ้ย
ใช้ไม่ได้
แม่งเอ้ยยี่ต่อ
ต้องชนะ
โอ้ยอ่ะ
โอ้ใบดีเหลือข้างล่างหมดเลย
ผมขอใช้ท่าเดิม
อ้าวจบเกมไปแล้วนะครับ ตบมือให้กับทุกๆคนยกเว้นตอครับ
ขิงกันเยอะ
เขยเขยกลัวคอมเมนต์คอมเมนต์ตัวเองดังนั้นแท็กหญิง
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบความสนุกแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เข้ามาดูกันบ่อยๆนะคะ โอเคแค่นี้เลยเขินว่ะเยอะเออคอมเมนต์ด้วย ด่าได้แต่อย่าแรงแค่นั้นแหละ
เป็นงั้น
ชื่อเจตองเจ็ดเอ็ดนะครับ
เดี๋ยวก็ไปหากันหรอกหมันไส้จัด
บายบายยังอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันขอบคุณครับ
กินไก่กินไก่
ไก่ไก่